ที่โรงเรียนด่านมะขามเตี้ยวิทยาคม คือหนึ่งในอีก สิบสาม อำเภอ ที่นักสื่อสารสุขภาพท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี หรือนสส กำลังจัดกิจกรรมขยายเครือข่าย แก่เยาวชนที่มีจิตอาสา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนสส นสสกาญจนบุรี เขตอำเภอด่านมะขามเตี้ย กำลังจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการเป็นนักสื่อสารสุขภาพให้แก่แกนนำนักเรียนกลุ่มนี้ และร่วมกันค้นหาปัญหาในหมู่วัยรุ่น เพื่อกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนงานให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย นี่คือกระบวนการที่นำมาใช้
หนูทำงานคนเดียวหนูคิดว่าจะประสบผลสำเร็จไหมลูก
รู้ไหมว่ามีความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คงจะนำไปบอกคนในหมู่บ้านนะคะว่าการเป็นนสสนี่ดียังไงช่วยให้ในหมู่บ้านเรามีอะไรคะป้องกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันได้ค่ะ
ตอนแรกก็มาก็รู้สึกเบื่ออยากกลับแต่พออยู่ไปอยู่ไปก็ได้ความรู้ดีค่ะเพราะมันได้กับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนค่ะถึงจะไปบอกให้คนอื่นดูแลได้
เป้าหมายของชมรมนักสื่อสารสุขภาพท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรีในปีนี้ คือการขยายเครือข่ายให้ครบทุกอำเภอ มีการพัฒนาศักยภาพด้านความรู้การสื่อสาร การผลิตสื่อ และการเป็นวิทยากรกระบวนการ
หลังจากที่เราเข้าไปสำรวจในแต่ละอำเภอแล้วถึงความต้องการของนสสที่อยากจะพัฒนาศักยภาพในด้านใด ก็จะมีในส่วนของการอยากจะเป็นนักจัดรายการวิทยุที่ดี เราก็จะมีการอบรมเรื่องของการจัดรายการวิทยุ นสสหลายคนอยากจะเสริมศักยภาพในเรื่องของการเป็นวิทยากรกระบวนการ เราก็จะเสริมศักยภาพตรงนั้น นอกจากนี้ก็ยังในเรื่องของก็ยังมีในเรื่องของการทำเว็บไซต์ การทำโปรแกรมกราฟิกต่างๆ และเป็นโชคดีของเราครับที่ทางทีวีไทยหรือไทย พี บี เอส ได้มาอบรมในเรื่องของการเป็นนักข่าวพลเมืองให้กับนสสของเราด้วยครับ
อย่างไรก็ตาม ภาพฝันของนสสกาญจนบุรีที่อยากจะเห็นคนเมืองกาญมีสุขภาพดีทั่วหน้า คนในชุมชน และบุคลากรในองค์กรต่างๆ ทั้งเจ้าหน้าที่ในส่วนของสาธารณสุข นักวิชาการ ครู ผู้นำท้องถิ่น และสื่อมวลชน จะต้องร่วมมือกันเชื่อมร้อยถักทอสร้างพลังศรัทธาในงานจิตอาสา เพื่อคนจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป นักข่าวพลเมืองกาญจนบุรี รายงาน